I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ของมันพลาดกันได้เวอร์จิล ฟานไดค์โต้กับกูรูลูกหนังหลังโดนจวกเล่นบอลหยิ่ง เวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังตัวเก่งของสโมสรลิเวอร์พูลออกมาตอบโต้คำวิจารณ์ของเจมี่ กาลาเกอร์ที่กล่าวหาเขาว่าเล่นด้วยความหยิ่งยโสจนเกินไปจนทำให้ทีมเสียประตูในเกมเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ 4-3 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับตามการรายงานจาก Being Sport เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์นะครับเสียทางกับแพทริกแบมฟอร์ดหลังจากที่เคลียร์บอลไม่ขาดจนทำให้โดนฉกเข้าไปยิงประตูตีเสมอ 2-2 ให้กับทีมเยือนจนเจมี่ กาลาเกอร์ต้องออกโรงมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับว่าเป็นการเล่นติดประมาทจนเกินไปแต่เจ้าตัวก็ได้ออกมาตอบโต้ในเรื่องนี้แล้วนะครับว่ามันเป็นหนึ่งในหลายๆเหตุการณ์เรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้วผมพยายามทำให้ดีที่สุดและนั่นคือสิ่งที่ผมทำช่วงไม่ดีนักมันทำให้เสียประตูแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรกับมันเราคาดหวังไว้ในเกมนี้มันจะเข้มข้นอยู่แล้วนะครับไม่มีใครอยากจะเสียประตูหรอกแต่ทั้งสองทีมเล่นกันด้วยความดุดันเราซ้อมแบบนี้ซึ่งเราก็รู้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้เวอร์กิล ฟานไดค์กล่าวทิ้งท้าย ของแบบนี้มันพลาดกันได้อยู่แล้วนะครับแต่เวอร์กิล ฟานไดค์ก็พลาดเพียงครั้งเดียวนะฮะแต่โดนยำเลยนะครับเหมือนกับสุภาษิตที่เขาเคยกล่าวไว้ว่านะครับทำดีพันครั้งคนมองไม่เห็นทำเสียเพียงครั้งเดียวโทษยังกับภูเขานะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับเวอร์จิล ฟานไดค์ก็เป็นตัวหลักของเราอยู่แล้วนะฮะผมคิดว่าพลาดครั้งนี้คงไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์เพราะเขาเป็นนักเตะระดับโลกนะฮะก็เป็นกำลังใจให้เขาดีกว่าอย่าเพิ่งไปวิจารณ์เลยนะครับแค่พลาดเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนทางด้านเชลซีนะครับก็บุกไปเอาชนะไบรตันได้3-1นะครับโดยเชลซีก็เปิดตัวนักเตะใหม่ก็คือติโม เวเนอร์ไคไฮสเวิร์ดนะครับโดยเจมส์ เพียร์สนะครับซึ่งเป็นนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดนะครับก็ได้ตั้งข้อสงสัยหากกองหลังลิเวอร์พูลยังอาการแบบนี้นัดหน้าที่เราไปเยือนเชลซีกองหลังของเราจะต้องดวลกับติโม เวเนอร์ไคไฮสเวิร์ดและคริสเตียน ฟูลิซิตนะครับลิเวอร์พูลจะรอดกลับมาจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ไหมนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะฮะเนื่องจากตอนที่ชนะลีดยูไนเต็ดนะครับก็ชนะแล้วก็เสียประตูไปถึง3ลูกนะครับโดยเจมส์ เพียร์สก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะรอดกลับมายังแอนฟิลด์หรือเปล่านะฮะเพราะสัปดาห์หน้าต้องไปเยือนเชลซีนั่นเองนะครับต้องมาติดตามชมกันเลยครับถ้าหากเจมส์ เพียร์สตั้งข้อสงสัยแบบนี้แสดงว่ากองหลังของพวกเราเนี่ยมีปัญหาจริงๆนะฮะ ก็จับตาดูให้ดีนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะต้องเจอกับเชลซีนะฮะตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไรนะครับสำหรับเจมส์ เพียสตั้งความสงสัยแบบนี้นะครับว่ากองหลังลิเวอร์พูลของพวกเราจะรอดไหมนะครับในการดวลกับติโวเวเนอร์ไคไฮสเวิร์ดและคริสเตียนฟูลิซิตนะฮะ ส่วนทางด้านอดัมลาลาน่านะครับลงนัดแรงกับไบรตันก็เดี้ยงในทันทีเลยนะฮะอดัมลาลาน่าอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งย้ายไปสู่สโมสรของไบรตันได้รับบาดเจ็บตั้งแต่นัดแรกที่ลงสนามให้กับทีมนะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่พ่ายต่อเชลซี 1-3 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ลาลาน่าย้ายจากทีมไบรตันแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลที่ส่งท้ายก่อนแยกทางด้วยกันคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยอดีตแข้งทีมชาติอังกฤษได้ลงตัวจริงให้กับทัพดังนวลในเกมเปิดสนามกับเชลซีซึ่งเป็นการออกสตาร์ทเกมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วทว่าอดีตแข้งเซาท์แฮมป์ตันกลับอยู่ในสนามไม่จบครึ่งแรกเลยด้วยซ้ำนะครับเมื่อเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวก็ถูกเปลี่ยนตัวไปในนาทีที่ 43 นะครับแถมทีมยังพ่ายแพ้กับเชลซีอีก 3-1 นะครับก็ขอให้ไม่บาดเจ็บร้ายแรงและกลับมาได้ไวๆนะฮะสำหรับอาดัมลาลาน่าก็เป็นนักเตะจอมเจ็บอีกคนหนึ่งเลยนะฮะลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจขายออกไปนะครับ เสียดายไหมลิเวอร์พูลพร้อมตัดใจปล่อยแข้งตัวทีเด็ด หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวพร้อมตัดใจปล่อยแข้งตัวทีเด็ดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จากการตั้งค่าตัวเรียบร้อยแล้ว อาเคมโคเนอร์นะฮะซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของตุรกีระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกพร้อมพิจารณาปล่อยตัวดิว็อกโอริกี้กองหน้าทีมชาติเบลเยียมออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าหากได้ค่าตัว 14 ล้านปอนด์ประมาณ 564 ล้านบาท สำหรับดิว็อกโอริกี้ถือเป็นหนึ่งในแนวรุกตัวทีเด็ดของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะการซัด2ประตูใส่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เมื่อฤดูกาล 2018-2019 ซึ่งช่วยให้หงส์แดงผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศก่อนคว้าแชมป์มาครอบครองได้ในที่สุด แต่จากปัจจุบันนะครับเขาเป็นแค่ตัวสำรองของ3ประสานในแนวรุกอย่างโมเมดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และโรเบโตเฟอร์มิโนหรืออาจจะรวมถึงทาคุมิมินามิโนะอีกคนอีกด้วย จึงทำให้มีความเป็นไปได้นะครับที่เขาจะต้องย้ายออกจากทีมก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ และตามรายงานจากนักข่าวของตุรกีก็ระบุว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยโอริกี้ออกจากทีมเมื่อได้ค่าตัวจำนวน 14 ล้านปอนด์เท่านั้น โดย 5 สโมสรที่แสดงความสนใจดึงตัวเริ่มทีมประกอบไปด้วยเฟเนบาเช่ อาร์เซนวิลล่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ไบรตัน และฟูลแลมนอกจากนี้รายงานยังระบุเพิ่มเติมนะครับว่าลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยโอริกี้แบบยืมตัวพ่วงกับออปชั่นในการซื้อขาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยสื่อมาจากนักข่าวตุรกีนะครับที่มีนามว่าอาเครมโคเนอร์ ซึ่งความคิดเห็นของแอดมินนะครับไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นะฮะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับข่าวปล่อยตัวโอริกี้นะครับส่วนแอดมินกูบ่เชื่อ วอนอกเราลิเวอร์พูลโละ3แข้งระดมทุนซื้อติอาโก หลังจากที่แฟนๆนะฮะในชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลคอมเมนต์มานะครับบอกเบื่อข่าวติอาโกอัลคันตาร่าเหลือเกินนะฮะก็ทนฟังกันซะหน่อยนะครับเนื่องจาก สตีฟวอร์น็อกนะฮะแสดงความคิดเห็นนะครับออกมาแนะนำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลปล่อยนักเตะ3รายออกจากทีมเพื่อระดมทุนซื้อตัวติอาโกคันตาร่า สำหรับลิเวอร์พูลนะฮะตกเป็นข่าวอย่างหนักว่ากำลังให้ความสนใจในตัวติอาโกคันตาร่าแต่ยังติดปัญหาเรื่องค่าตัวที่ไบเยิร์นมิวนิกตั้งเอาไว้30ล้านปอนด์ซึ่งทางหงส์แดงก็มองว่าแพงจนเกินไปสำหรับพวกเขาที่ได้รับผลกระทบทางด้านการเงินจากเชื้อโควิด -19 อย่างไรก็ตามครับสตีฟวอร์น็อกก็มองว่าการขายนักเตะที่มักจะถูกยืมตัวอย่างฮาร์รี่วิลสัน เรียนบรูสเตอร์และมาโกกุยิตน่าจะเป็นการระดมทุนที่ดีในการนำเงินมาช่วยปิดดีลแข้งเป้าหมายของเจอร์เก้นคล็อป วอร์น็อกกล่าวว่าผมคิดว่าถ้านักเตะอย่างแฮร์รี่วิลสันมาโกกุยิตเรียนบรูสเตอร์ย้ายออกไปพวกเขาน่าจะทำเงินให้กับลิเวอร์พูลได้มากพอสำหรับ30ล้านปอนด์ตามที่ไบเยิร์นมิวนิกต้องการ หลังจากนั้นผมก็คิดว่าเขาคงมีความสุขมากที่จะเก็บไวนัลดุมเอาไว้กับทีมต่อไปผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหากคุณสามารถทำเงินได้จากนักเตะแนวรุกซึ่งเป็นจุดที่คุณไม่จำเป็นจะต้องปรับปรุงอะไรมากนัก ขณะที่ไวนัลดุมเองนั้นเป็นตัวจริงของลิเวอร์พูลอยู่แล้วคุณอยากจะขายเขาหรือขายนักเตะที่มักจะถูกปล่อยยืมตัวที่คุณสามารถระดมทุนจากพวกเขาได้แล้วล่ะครับ นั่นคือทางออกที่ดีที่สุด ก็เป็นความคิดเห็นที่ดีนะฮะแต่ว่ามันยังหาทีมที่จะมาซื้อทั้ง3คนนี้ยังไม่ได้เลยนะจ๊ะสตีฟวอร์น็อกนั่นก็คือฮาร์รี่วิลสันหรืออันบูสเตอร์และมาโกกูยิตนั่นเองนะครับก็เลยค้างสต็อกอยู่ในนี้ไงจ๊ะก็เลยบ่มีเงินเด้อจ้า ที่มาของแฮตทริกอาริชอนเบเกอร์เปิดเผยซาร่าสตาร์ทซีซั่นใหม่ด้วยความกระหาย อาริชอนเบเกอร์นะครับผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์ลีกเปิดเผยว่าโมเมดซาร่าเริ่มต้นฤดูกาลด้วยความมุ่งมั่นและกระหายในชัยชนะมากกว่าเดิมตามการรายงานจาก liverpool.com ขณะที่เชลอียิปต์นะครับประเดิมซีซั่นใหม่ด้วยการยิงแฮตทริกใส่ยุงทองลีดยูไนเต็ดในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นหงส์แดงคนแรกที่สามารถยิงประตูในนัดแรกของฤดูกาลติดต่อกันถึง4ปีซ้อน อาริชอนเบเกอร์ซึ่งเคยเล่นกับซาลัมแล้วที่โรม่าก่อนที่จะย้ายตามกันมาสมทบยังถิ่นแอนฟิลด์ได้กล่าวไว้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากความมุ่งมั่นและความกระหายในชัยชนะที่อยากจะช่วยทีมป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ให้ได้ เขากระหายเขาเริ่มต้นฤดูกาลด้วยความกระหายและผมก็ดีใจกับเรื่องนี้เขาคือนักเตะที่สำคัญมากๆของเราสิ่งที่ทำให้เขามีความเชื่อมั่นและยังช่วยกระตุ้นให้นักเตะคนอื่นๆทำงานหนักขึ้นอีกด้วย กองหน้า3คนของเรานั้นมีคุณภาพแก้วแม้ว่าบางครั้งจะมีเพียงแค่คนเดียวที่ยิงได้แต่เราก็รู้ว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้จากเกมนี้ทั้งเรื่องของเกมรับและเกมรุก มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับพวกเราอาริชอนเบเกอร์กล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 15 กันยายนนะครับ ก็มีประเด็นมาพูดคุยกันหลักๆเลยนะครับก็คือเจมส์ เพียซได้ตั้งข้อสงสัยนะฮะว่ากองหลังลิเวอร์พูลยังมีอาการแบบนี้นัดหน้าที่เราจะออกไปเยือนเชลซีกองหลังเราจะต้องดวลกับทิโม เวอร์เนอร์ไคไฮสเวิร์ดและคริสเตียนพูลิซิชนะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเราจะรอดกลับมาจากสแตมฟอร์ดบริดจ์หรือไม่อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆหรือว่าแฟนๆเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับนั่นก็คือเวอร์จิล ฟานไดค์ก็ออกมาตอบโต้นะฮะ จิมมี่ กาลาเกอร์ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดกันได้นะครับก็เห็นใจเวอร์จิล ฟานไดค์อยู่นะครับ ทำผิดครั้งเดียวแต่ว่าก็โดนวิจารณ์ยับเลยนะครับมีทั้งกาเบรียล อับบาลอฮอและก็จิมมี่ กาลาเกอร์นะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับประเด็นในวันนี้เชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเลยนะครับแล้วก็ร่วมเชียร์ไปเป็นส่วนหนึ่งหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลจะมีไฮไลท์ให้ได้ชมกันทุกวันนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะจะไม่พลาดในข่าวสโมสรลิเวอร์พูลจะได้ไม่ตกข่าวเอามาคุยกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ